ครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชมตะวันกำลังจะ ออกดอกนะครับ ดอกกำลังจะบานนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่นะครับผมตะวันกำลังจะ ออกดอกนะครับดอกกำลังจะบานนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่นะครับผมอ่อนๆนะสวยๆนะครับขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ ทานตะวันก็ เนี่ยครับขี้เหล็กขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ก็เริ่มจะบานแล้วนะครับดอกทานตะวันนะลอดลอดนะครับผม อันนี้ ดอกทานตะวันนะดอกทานตะวันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจของน้ำของน้ำนะครับผมอันนี้ก็ น่าจะเป็นมะนาวนะครับมะนาวครับสวน เกษตรผสมผสานของเพื่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะอันนู้นคือห่านครับห่าน ห่านที่ลูกชายชอบดูนะครับผม เพื่อนก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับผมสวน <coughs> เกษตรผสมผสานของเพื่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม อันนี้ก็ ผม อันนี้ก็ ดอกอัญชันนะครับอัญชันเนาะ ดอกอัญชันนะครับวันนี้น้องหลอกก็จะมาถึงมาถึงแล้วเนาะน้องหลอกก็จะเก็บ ไปรับประทานกับส้มตำตอนเที่ยงนะครับใหญ่ๆเนาะ นี่ครับผมดอกใหญ่ๆนะดอกใหญ่ๆลอดลอดนะครับผม อันนี้ ดอกทานตะวันเนาะดอกทานตะวันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเยอะแยะเลยนะครับดอกอัญชันนะครับผมไม่มีคนกินนะ <laughs> ไม่มีคนกินนั่นเดี๋ยวน้องหลอกก็จะเอาไปกินนะครับกับต้ม ดอกทานตะวันนะครับดอกทานตะวันนะครับผม อันนี้ทานตะวันนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพามาชมดอกทานตะวันอ่อนๆนะสวยๆนะครับขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ ทานตะวันก็ เนี่ยครับขี้เหล็กขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ก็เริ่มจะบานแล้วนะครับดอกทานตะวันนะผมเนี่ยครับผม ระบบ เพื่อนก็ชอบสวนให้สวยงามนะครับผม นะครับปลูก ตำนะครับผมวันนี้ อยากกินส้มตำนะครับผมเดี๋ยวจะไป ทานส้มตำตอนเที่ยงนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นะครับผมเพราะว่า เขากินทุกอย่างเลยเขากินทุกอย่างเนาะหญ้าอะไรเนี่ยเขากินหมดนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังอ่อนนะสวยๆนะครับขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ ทานตะวันก็ เนี่ยขี้เหล็กขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ก็เริ่มจะบานแล้วนะครับ ดอกทานตะวันอ่อนๆนะสวยๆนะครับขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ ทานตะวันก็ เนี่ยขี้เหล็กขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ก็เริ่มจะบานแล้วนะครับ ดอกทานตะวันอ่อนๆนะสวยๆนะครับขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ ทานตะวันก็ เนี่ยขี้เหล็กขี้เหล็กนะครับผม อันนี้ก็เริ่มจะบานแล้วนะครับ ดอกทานตะวันนะครับผมเพราะว่า <laughs> เขากินทุกอย่างเลยเขากินทุกอย่างเนาะหญ้าอะไรเนี่ยเขากินหมดนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำสวน <coughs> เกษตรผสมผสานของเพื่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ปล่อยให้หากินหญ้านี่นะครับผม <laughs> ปล่อยหากินหญ้านะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ผมเนี่ยครับผม ระบบ เพื่อนก็ชอบสวนให้สวยงามนะครับผม นะครับปลูก คอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับดูคลิปดู วิดีโอน้องหล่อนะน้องหล่อก็นี่ครับผมท้ายนะครับนี่ต้นทานทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับอันนี้ขี้เหล็กนะครับผมขี้เหล็กเนาะ คนไหนต้องการแกงนะครับผม สั่งได้นะครับยอดละล็อตละล็อตนะครับผม อันนี้ ดอกทานตะวันเนาะดอกทานตะวันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเพราะว่า <laughs> เขากินทุกอย่างเลยเขากินทุกอย่างเนาะหญ้าอะไรเนี่ยเขากินหมดนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำ ดอกอัญชันนะครับอัญชันเนาะ ดอกอัญชันนะครับวันนี้น้องหลอกก็จะมาถึงมาถึงแล้วเนาะน้องหลอกก็จะเก็บ ไปรับประทานกับส้มตำตอนเที่ยงนะครับมันกำลังจะ ออกดอกนะครับ ดอกกำลังจะบานนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่นะครับผมครับผม อันนี้ก็ ดอกอัญชันนะครับอัญชันเนาะ ดอกอัญชันนะครับวันนี้น้องหลอกก็จะมาถึงมาถึงแล้วเนาะน้องหลอกก็จะเก็บ ไปรับประทานกับส้มตำตอนเที่ยงนะครับครับพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้น้องหลอกก็จะพามาชมสวน <coughs> เกษตรผสมผสานของเพื่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับนี่นะครับผมปลูก เลี้ยงห่านไว้ก็ทุกอย่าง ก็ไม่ต้องกลัวครับพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชม ตะวันกำลังจะ ออกดอกนะครับ ดอกกำลังจะบานนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่นะครับผมตำนะครับผมวันนี้ อยากกินส้มตำนะครับผมเดี๋ยวจะไป ทานส้มตำตอนเที่ยงนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม สวน <coughs> เกษตรผสมผสานของเพื่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับก็ทักทายกันนะครับผม เป็นกำลังใจกันนะครับดอกทานตะวันดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆครับดอกน้ำของน้ำนะครับผมอันนี้ก็ น่าจะเป็นมะนาวนะครับมะนาวครับผมเนี่ยครับผม ระบบ เพื่อนก็ชอบสวนให้สวยงามนะครับผม นี่ครับปลูก ผม ลองนี้มะนาวครับผมลองโน้น ลองโน้นกล้วยนะครับกล้วยเนาะ แต่นุ่นฝรั่งนะครับผมปลูก แปลงของน้ำของน้ำนะครับผมอันนี้ก็ น่าจะเป็นมะนาวนะครับมะนาวครับผมนะครับผมเพราะว่า <laughs> เขากินทุกอย่างเลยเขากินทุกอย่างเนาะ หญ้าอะไรเนี่ยเขากินหมดนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเรานะครับอันนี้ขี้เหล็กนะครับผมขี้เหล็กเนาะ คนไหนต้องการแกงนะครับผม สั่งได้นะครับยอดนี่นะครับผมปลูก เลี้ยงห่านไว้ก็ทุกอย่าง ก็ไม่ต้องกลัวผมเนี่ยครับผม ระบบ เพื่อนก็ชอบสวนให้สวยงามนะครับผม นี่ครับปลูก ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องเรานะครับอันนี้ขี้เหล็กนะครับผมขี้เหล็กเนาะ คนไหนต้องการแกงนะครับผม สั่งได้นะครับยอดโอ้สวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะจ๊ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมน้องหล่อก็บายบายสวัสดีนะครับผม ลองนี้มะนาวครับผมลองโน้น ลองโน้นกล้วยนะครับกล้วยเนาะ แต่นุ่นฝรั่งนะครับผมปลูก แปลงครับพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชมสวน <coughs> เกษตรผสมผสานของเพื่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับครับพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชมครับผม อันนี้ก็ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับอันนี้ขี้เหล็กนะครับผมขี้เหล็กเนาะ คนไหนต้องการแกงนะครับผม สั่งได้นะครับยอดอันนี้ขี้เหล็กยอดอ่อนๆเลยนะครับขี้เหล็กยอดอ่อนๆเลยนะครับผม อ่าดูเสียงห่านนะครับเสียงห่านนะครับผม ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับอันนี้ขี้เหล็กนะครับผมขี้เหล็กเนาะ คนไหนต้องการแกงนะครับผม สั่งได้นะครับยอดครับพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชมสวน <coughs> เกษตรผสมผสานของเพื่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับดูคลิปดู วิดีโอน้องหล่อนะน้องหล่อก็นี่ครับผมท้ายนะครับนี่ต้นทานผม อันนี้ก็ ตะวันกำลังจะ ออกดอกนะครับ ดอกกำลังจะบานนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่นะครับผมสวน <coughs> เกษตรผสมผสานของเพื่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับเมนต์นะครับผม